ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้ค่ะ ชาวราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 สิงหาคมถึงวันที่ 22 กันยายนนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลย เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันได้ค่ะนะคะเอาละค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ที่เป็นคนโสดนะด้วย main energy ตรงนี้นะคะ คุณจะเห็น energy ของ Devil นะคะ เป็น main energy หลักสำหรับเดือนนี้ แล้วก็เป็นไพ่ free yourself นะคะ มองว่าสำหรับคนโสดแล้วนะ ในเดือนนี้จริงๆแล้วตัวคุณเองอะมีโอกาสเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คือคุณจะเลือกใครก็ได้ ในเดือนนี้คือจะเลือกใครก็ได้เลย มีคนเข้ามาพูดคุยคุณจะเลือกก็ได้ หรือคุณจะไม่เลือกก็ได้เหมือนกัน คือคุณอยู่ในจุดที่แบบว่าคุณมีตัวเลือกแล้วก็คุณก็มี choice นะคะ ทีนี้ด้วย energy หลักๆของคนโสด คือรู้สึกว่ายังอยากอยู่คนเดียวอยู่ ยังแฮปปี้กับการอยู่คนเดียวไปก่อน แล้วคุณเองก็ยังไม่หายเบื่อหรือว่าหายเซ็ง หายหงุดหงิดใจสักเท่าไหร่กับความสัมพันธ์เก่าๆที่ผ่านๆมา เพราะฉะนั้นในเดือนนี้สำหรับคนโสดคุณอาจจะไม่พร้อมในการที่จะไปมีความรักอะไรใดๆกับใครนัก เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาหาคุณในเดือนนี้ส่วนใหญ่จะโดน friend zone หมดเลย คือคุณคุยนะคะ แล้วคุณก็ยังประคับประคองคนเหล่านั้นในชีวิต แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้ ก็คือก็คุยกันอะไรกันเฉยๆ แต่ว่ายังไม่พร้อมพัฒนา ยังไม่พร้อมให้สถานะ ยังไม่พร้อมที่จะจริงจัง แต่คุณก็ไม่ได้ไปทำร้ายหรือว่าทำลายอะไรเขานะ คือคุณอาจจะบอกกับคนที่เข้ามาหาคุณในเดือนนี้ตรงๆเลยด้วยซ้ำว่าคุณยังไม่พร้อมนะคะ กับการเริ่มต้นใหม่กับใครในแบบที่เป็นคนรักหรือเป็นความสัมพันธ์แบบจริงจังนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณรู้สึกยังไงคะกับคนที่เข้ามาหาคุณในเดือนนี้ คุณรู้สึกว่าเขาเองอะก็ชอบคุณแหละ เขาแสดงออกนะคะ ทุกอย่างเลยว่าเขาชอบคุณ เขารู้สึกดีกับคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่มองคุณมานานแล้ว หรือว่ารู้สึกดีกับคุณมานานแล้ว แต่ว่าคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะรับไมตรี หรือคุณยังไม่พร้อมที่จะรับความรักนั้นอยู่ดีนะคะ แล้วเขาคนนั้นล่ะคะ เขาคนนั้นที่เข้ามาเขารู้สึกยังไงกับคุณกัน คนคนนี้เขาชอบคุณนะ แล้วก็เขาอาจจะตามสืบตามส่องคุณมาสักพักหนึ่งแล้วก่อนที่เขาจะทักเข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าเก็บข้อมูลกับคุณมาดีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสืบส่องตามโซเชียลหรือว่าจะพูดคุยกับคนรอบข้างของคุณใดๆก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าเขาก็ชอบคุณแหละเขามีใจให้คุณ แล้วก็เขาก็ยังอยากที่จะรู้จักคุณไปมากกว่านี้นะคะ แล้วคุณกันจะทำยังไงกับเขาต่อไปล่ะ อย่างที่ฉันบอกไป คือคุณไม่ได้ไปทำร้ายอะไรจิตใจเขาหรอก แล้วก็ไม่ได้ไปหลอกลวงอะไรด้วย คุณก็จะบอกตรงๆแหละว่าตัวคุณเองไม่พร้อมที่จะชัดเจนนะ หรือการแสดงออกอะไรบางอย่างของคุณ มันมีแบบ boundaries มันมีเส้นกั้นว่าคุณให้ได้แค่ไหน คือคุณค่อนข้างชัดเจนเลย แล้วเขาล่ะคะจะ take action ยังไง เขาชอบคุณอะยังไงคนเนี้ยเขาก็รอได้นะ รอเท่าที่เขาจะรอไหวอะเขาอยากรอ เขาอยากรอ เขาตั้งใจจะรอ เขาโอเคที่จะรอ เพราะเขาชอบคุณมากจริงๆ คุณอาจจะมีคุณสมบัติอะไรบางอย่าง หรือมีเคมีอะไรบางอย่างที่เขามีความรู้สึกว่าคุณคุ้มค่ากับการรอคอย คุณคุ้มค่ากับการลงทุนนะคะ เอาคำของคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนเข้ามาพูดคุยด้วย แต่ความสัมพันธ์จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ในเดือนนี้ฉันยังไม่เห็นว่ามันจะได้เห็นภาพชัดเจนว่าลงเอยกันหรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่าเพื่อนหรือว่าเป็นคนที่แบบคุยกันนะคะ แต่ว่ามันก็จะยังมีการพูดคุยกันอยู่นะคะ เอาเป็นว่าสำหรับคนโสดในเดือนนี้มีคนเข้ามาค่ะ แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะยังไม่พร้อมนะคะในการที่จะเปิดรับความรักจากคนคนนี้สักเท่าไหร่นะ เพราะว่ากำลังแฮปปี้หรือไม่ก็กำลัง enjoy กับชีวิตโสดๆของตัวเองอยู่แล้วอะนะคะทีนี้ไปต่อนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน กันยายนนี้นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์และลัคนากันย์ที่มีคนคุยไม่ชัดเจนนะคะ จะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน บรรยากาศความสัมพันธ์ก็ดูเรื่อยๆ ก็ยังเป็นเหมือนที่เคยเป็นมานะคะดูเหมือนกับว่าในเดือนนี้เนี่ย คนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์จะมีความรู้สึกว่าอยากขยับแล้วอะอยากพัฒนาไปมากกว่านี้แล้วอะแต่อีกคนดูยังไม่พร้อมอีกคนหนึ่งมีความรู้สึกว่าอยากรอดูไปก่อนนะคะ จากหน้าไพ่ซิมองว่าเป็น energy ของตัวคุณเองนะคะ ว่าคุณอยากรอดูไปก่อน คุณยังไม่ได้มั่นใจในความสัมพันธ์นี้แบบ 100% คือมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ข้อดีในความสัมพันธ์มันก็มีดีกว่าไม่ดีนั่นแหละ คือคุณอาจจะรู้สึก happy กับคนนี้ชอบคนนี้รู้สึกอะไรกับคนนี้ แต่คุณอาจจะยังไม่มั่นใจ 100%ว่าเราทั้งคู่จะสามารถคบแล้วไปต่อกันได้จริง ๆ คุณอยากรอดูอีกหน่อย คุณอยากใช้เวลาอีกหน่อย ในการรอดูไม่ใช่ว่าไม่รักเขาไม่ใช่ว่าไม่ชอบเขา แต่คุณยังมีบางจุดหรือบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะรอดูก่อน ในขณะเดียวกันคนข้างๆเนี่ยด้วยความที่บรรยากาศความสัมพันธ์มันดีมัน healthy มันน่ารักมากอะนะคะความสัมพันธ์เนี้ย เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันลองขยับไปอีกสักขั้นหนึ่งไหมอะลองแบบลองคบลองจริงจังกันดูไหมอะประมาณนี้ ทีนี้ ดูกันคุณกันคุณรู้สึกยังไงกับคนคุยของคุณ ก็ดูอึดอัดนะที่จะต้องบอกตรงๆว่ายังมีอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่ได้มั่นใจ แต่ถามว่าคุณรักคุณชอบคนนี้ไหมคุณรักคุณชอบคนนี้ มองเห็นอนาคตร่วมกันกับคนคนนี้บ้างบางอย่าง นะคะ เช่นว่าเราทั้งคู่น่าจะคบกันได้หรืออะไรก็ได้ แต่มันมีบางจุดอะหรืออาจจะอีกนัยหนึ่งอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะมีปมบางอย่างในใจที่คุณกังวลอยู่ แล้วคุณยังรู้สึกว่ามันยังไม่ถูกปลดล็อก มันยังไม่ถูกคลี่คลาย คุณยังรู้สึกสงสัย หรือคุณยังมีความรู้สึกกังวลกับปมนั้นอยู่คุณอยากจะให้เวลานะคะ แล้วเขาคนนั้นของคุณกันล่ะคะเขา รู้สึกยังไงกับคุณ ชอบคุณค่ะ รักคุณ 100% นะ ถึงแม้ว่าคำตอบของคุณจะทำให้เขาผิดหวัง ในเดือนนี้ แต่เขาบอกว่าเขารอคุณได้นะ รอคุณได้ คุยกันดีๆ ให้เข้าใจ เขาพร้อมจะทำความเข้าใจ ถามว่าเขาเสียใจเสียดายไหม เสียความรู้สึกไหม เขาเสียความรู้สึกแหละ ที่ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาในช่วงนี้ แต่เขาทำความเข้าใจได้ และเขารอได้นะคะ คุณกันคุณจะ take action ยังไงกับคนที่คุณคุยอยู่ ซึ่งว่าคุณจะสื่อสารออกไปตรงๆแหละนะ ว่ามันมีบางจุดหรือมีอะไรบางอย่างที่คุณอยากรอดูไปก่อน แล้วก็เป็นบทสนทนาที่ค่อนข้างที่จะจริงใจอะนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเซนส์ได้แหละว่าตัวคุณเองก็ ไม่ได้ tricky กับเขาอะ แล้วเขาจะ take action ยังไงกับคุณกัน ความที่เขารักคุณมากอะนะคะ เขาเองก็จะเหมือนกับประมาณว่าก็จะให้เวลาก็จะเข้าใจ take your time ได้เลยนะคะ รอได้เข้าใจได้ มีอะไรก็คุยกันเขาก็จะออกแนวประมาณนี้ เอาคำความรักความสัมพันธ์ คนมีคนคุยไม่ชัดเจน ถึงแม้ว่าในเดือนนี้ มันจะไม่ได้แบบลงเอยกันหรือตกลงปลงใจกันแบบ 100% แต่คุณทั้งคู่จะเข้าใจกันมากขึ้น ตัวคุณเองจะเข้าใจคนที่คุณคุยมากขึ้นว่าเขาต้องการอะไร เขามองความสัมพันธ์นี้ในรูปแบบไหน หรือเขามีความรู้สึกยังไงแบบว่าใน deep down ในเบื้องลึกของเขาในจิตใจเนี่ย รู้สึกยังไงกับคุณ แล้วเขาเองก็จะได้รู้เช่นเดียวกันว่าตัวคุณเองรู้สึกยังไงหรือมองความสัมพันธ์นี้ยังไง ซึ่งถึงแม้ว่าไพ่จะบอกว่ายังไม่ได้พัฒนาไปไกลหรือยังไม่ได้ไปแบบ next step แต่ว่าคุณทั้งคู่จะเข้าใจกันมากขึ้น เนื่องจากบทสนทนาที่มีกันใน เดือนนี้นะคะเอาละค่ะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูของคนมีคู่กันนะว่าเป็นยังไงบ้าง ชะดึบชะดึบ โอเค สำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้ว ราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว เหมือน เดือนนี้เนี่ย จะได้มาเปิดใจ คุยกันในบางประเด็นบางเรื่องบางอย่าง ที่คุณมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มัน toxic จังเลยกับความสัมพันธ์ของเรา อาจจะเป็นเรื่องที่เคยคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วมันไม่ตกลงกันสักที มันคุยกันไม่ได้ มันไม่โอเค มันหาจุดกึ่งกลางกันไม่เจอ แล้วก็ทะเลาะกันเรื่องนั้นอยู่นั่นแหละ หรือไม่ก็พูดเรื่องนั้นกันอยู่นั่นแหละ อะ ประมาณนี้ คุณมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มันยืดยาวมานานแล้ว แล้วมันก็ควรจะจบลงได้แล้วใน ช่วงนี้หรือว่าในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นจะมีการพูดคุยกันอย่างตรงไป ตรงมา เลยนะคะ คุณกันคุณรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณนะคะในเดือนกันยายนนี้ คุณจะเปิดใจในการพูดคุยกับเขาอะนะ เดิมทีคุณอาจจะเป็นคนที่อดทนมานานก็ได้นะคะ เกี่ยวกับปัญหาเนี้ย อาจจะเป็นคนที่แบบอดทนตลอดเวลารักเขานะคะ อยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันยังไปต่อได้อะไรได้แบบไม่มีปัญหา แต่ยิ่งคุณประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปโดยที่ให้มันไม่มีปัญหาเนี่ย ไอ้ปัญหาเนี้ยมันยิ่งกัดกินใจของคุณ หรือว่ามันยิ่งทำให้คุณรู้สึกแย่ หรือว่ารู้สึกอึดอัดกับตัวเอง หรือว่ากับความสัมพันธ์ คุณไม่อยากที่จะทำลายความสัมพันธ์นี้ด้วยตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นคุณเลยรู้สึกว่าการคุยหรือการเปิดใจใน ช่วงเนี้ย น่าจะดีที่สุดละ คู่ของคุณกันเขารู้สึกยังไงกับคุณคะในเดือนกันยายนนี้ อ่ะโอเค เขาเองนะคะ รู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น มันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณทั้งคู่แบบว่าละเลยกันไหมอะ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะแบบซ่อนปัญหาเอาไว้ใต้พรม เพราะว่าดูแล้ว energy ของเขาในเดือนนี้อึดอัดมากเลยนะ คุณอาจจะไปพูดหรือคุณอาจจะไปบอกให้เขาปรับอะไรบางอย่างที่เขาเป็นมานานหรือเปล่า นะคะ หรือว่าเขาอาจจะทำอย่างนี้มานานแล้ว แล้วมันไม่สบายใจกับเราเลย แต่ว่าเราแบบ เราไม่เคยพูดอะไรเงี้ย แต่วันนี้เราไม่ไหวแล้วเราพูดดีกว่า แล้วทีนี้เขาอะคนเนี้ย คู่ของเราเนี่ยมีความรู้สึกว่า ทำไมถึงเพิ่งมาพูดตอนเนี้ย คือถ้ามันไม่โอเคตั้งแต่แรกคือทำไม you ถึงไม่พูดทำไม you ถึงไม่บอก เออ ประมาณนั้น แล้วเขาก็รู้สึกไม่ ค่อนข้างอึดอัดใจอยู่พอสมควร อ่ะ อึดอัดใจ ขอความรู้สึกเขาเพิ่มอีกหน่อยนะคะ กันยายนนี้คู่ของคุณกันเขารู้สึกยังไงอีก เขารู้สึกว่าเหมือนกับแบบ คุณพูดเรื่องนี้ในแบบที่ คือเรื่องนี้อาจจะไม่เคยคุยกันมาก่อน ไม่เคยปริปากมาก่อน แต่พอคุณพูดแล้วเหมือนแบบมันแรงสำหรับความรู้สึกเขาอะนะ แต่ว่าด้วยความที่แบบ ถ้าเป็นการคุยกันเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไปต่อได้ เขาก็โอเค เขายอม แล้วคู่ของ คุณเขาจะ take action ยังไงคะคุณกัน ท้ายที่สุดซิดว่าเขาปรับนะ เขายังรักคุณอยู่ค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันยังมีความรักกันและกันอยู่มาก นะคะ แล้วก็เขาโอเค แล้วเขาก็ยินดีในการที่จะปรับ โอเค เขาอาจจะช็อก หรือเขาอาจจะรู้สึกเหมือน โอเค กระทันหันไปสักนิดสักนิดที่คุณจะพูดคุยเรื่องนี้ แต่ว่า เขาโอเคที่จะปรับเพราะเขารักคุณค่ะ แล้วตัวคุณล่ะคะจะ take action ยังไงกับเขา คุณก็จะพูดความจริงอย่างตรงไปตรงมาเลยอะว่าคุณต้องการอะไรคุณกัน นะคะ ต้องการอะไร ต้องการอะไรยังไงแบบไหน ค่อนข้างตรงไปตรงมาและจริงใจ จริงจัง นะ พอเราสื่อสารกันออกไปแบบเคลียร์หรือว่าออกไปแบบตรงไปตรงมา มันก็เลยทำให้เหมือนเขาเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่าเราต้องการอะไร เอาคำความรักความสัมพันธ์ของคนโสดค่ะ กันยายน ชึบ มันจะมีการ take action หรือการปรับ เข้าหากันบางอย่าง ที่ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ย ดูจะเข้าใจกันมากขึ้น และไปข้างหน้าด้วยกันได้มากขึ้น แต่ซิบอกเลยนะสำหรับคนที่มีคู่ใน episode นี้หรือว่าในเดือนกันยายนนี้จะมีบางช่วงที่รู้สึก toxic ที่รู้สึกหงุดหงิดอึดอัด เอ๊ะไม่รู้จะอะไรยังไงแบบไหนอ่ะมันจะมีแบบความรู้สึกแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก อาจจะเป็นเราไปทำให้เขารู้สึก toxic หรือตัวเรา toxic กับตัวเองก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าท้ายที่สุดคือไพ่บอกขึ้นแบบ free yourself คือเมื่อถึงจุดๆหนึ่งคุณก็จะปลดปล่อย energy เหล่านั้นเอง ทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเป็นกำลังใจให้นะคะ เอาละค่ะสำหรับของ ชาวราศีกันย์และลัคนากันย์ใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ